สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD ซีลอน6 ลีก 1 นะครับฤดูกาล 2025-2026
เตลานนท์ครับแผงมิดฟิลด์มีวิรเทพป้อมพันธ์ปกเก้าอนันต์เซยะคุโนริครับสามประสานแนวรุกก็มีอิลิสเจสเปอร์นีโฮมครับจิรพันธ์ผาสุขันธ์อัลเดรียนลูเกวิกนะครับ
เจ้าถิ่นนะครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในชุดสีแดงนะครับเริ่มเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา เล่นสั้น คืนมาตั้งกัน ที่วีระเทพครับจักรพันธ์เปิดจังหวะเดียวเข้ามาแล้วขึ้นไปมองลูกนี้โอ้โห
คอกยูไนเต็ดครับดูครับบอลจากด้านซ้ายครับเปิดคอสมานะครับแล้วมาหม่งครับ
เนี่ย ไม่ต้องรีบครับเช็คอยู่
ครับเช็คจะได้ประตูหรือเปล่านะครับ
ประตูครับ ยืนยันนะครับ
เช็คเรียบร้อยครับลูกนี้
โดนดักแล้วยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหทุบเอาไว้วัฒนชัยซ้ำอีกทีแล้วแปเน่งเน่ง โอ้โหนี่ไม่แน่ใจว่าจังหวะแรกได้ตั้งใจยิงหรือเปล่าแต่มูเซนซ้ำ
บอลยิงของ อัฟฮาบ
โอ้โห
แล้วปัดมาได้ของวัฒนชัยครับแล้วกัน
เช็คกันแบบละเอียดละเอียด ล้ำหน้าครับ
ลำหน้าไม่ได้ประตูนะครับหมูเซนเอากัสซานี่นะครับ
ชาเข้ามาดิกเทเลอร์เข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห โอกาสยิงครั้งแรกของทีมเยือนครับยังไม่ผ่านมือปฏิวัติเคลียร์กันไม่ขาดลูกนี้แล้วงัดเข้ามาในกรอบเขตโทษตาอัวเข้าขวายิงลูกนี้ครับโอ้โหมงสกัดไม่ดีนะครับ วันชัย ตัวกันนิกเทเลอร์ครับวันชัยลากหนีมาถึงเส้นหลังเปิดผ่านเข้ามาแล้วจิ้มชนเสาอีกแล้วซ้ำสยาคุนุริตอกส้นไม่ได้ครับโอ้โห
ตกส้นมาเนี่ยก็ติดออกเป็นวันชัยนะครับที่เปิดเข้ามาครับ แล้วนี่ครับใช้เท้าแหย่เข้าไปครับของอีเลียสเอาฮาร์ฟครับแต่ว่าไปโดนเสา
ถึงตรงนี้นะครับ 1-0 แล้วเตะเปิดลูกนี้แม่นด้วยครับกันพลโอ้วัฒนชัยออกมากันพลยังได้นะครับแตะหนีเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห
หมุนตัวกลับมายิงได้ครับดูครับ หมุนตัวกลับมาแตะหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงเข้าไปครับก่อนที่ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้ครับสุดท้ายทีมแพ้ไปครับ
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับ พีทีประจวบ เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับสลับมาบุกจากซ้ายไปขวา หลุยขึ้นมาก่อนเอาเกี่ยวหนีไปได้ด้วยครับตาอัว ยิงเองโอ้โห
โอ้โห
ชนคานครับมาครึ่งแรกเนี่ยเจ้าถิ่นชนเสาไป2ทีครับ
โอ้คานสนั่นเลยนะครับยิงแรงมากครับบอลพุ่งหนีมือทางด้านปฏิวัติแล้วครับแต่ว่ายังมีคานช่วยไว้ครับโอ้โหครึ่งแรกนั้นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ
ไปไม่สุดนะครับจิรพันธ์แล้วเสียตำแหน่งไปเลยวีระเทพลากมาไหลต่อลูกนี้มูเซนอากาซานี 3-0 ครับโอ้โห
ทางเลยครับนี่ครับ เบร์นาโดวิยาครับ ไม่ทันแล้วครับหมุนตัว
รงของตระกูลอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าชุดซีเกมนั้นไม่ติดอ้าวลูกนี้สกัดไม่ดีมูเซนยิงนิ่มๆโอ้โห ติดปลายเท้าวัฒนชัยครับบอลเลยหลุดกรอบออกไป
พีทีประจวบครับ นี่แหละครับจังหวะพักอกไม่ดีนะครับของเบร์นาโดวิยาครับ
อ้าวแล้วไพ่ลูกนี้ก็หลุดสิครับหลุดก็ยิงเลยครับโอ้โหจวบนั่นก็แหมหยุดเล่นกันไปหมดนะครับแล้วยืนตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้า
ครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่ายังมี
แน่นอนครับ
ทางอีกลาสครับสลดที่ลงไป
ลุ้นเข้ารอบนะครับ
ครับแล้วกลับมาเล่นในศึกไทยลีกนะครับเยือนสุโขทัย FC วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ
ฮะล้ำหน้าเลยครับ
อ้าวล้ำหน้าครับลูกนี้
โอ้โห
ไม่ได้ประตูนะครับยัง3-0อยู่นะครับ
เปิดเข้ามาโดนมงสกัดออกไปครับโรดิโกดิอาสยิงสวนลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ลูกไฟครับเกี่ยวกับนากามูระครับเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม
หลังจาก ย้ายมาอยู่กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทำประตูแรกในฤดูกาลนี้ครับกดด้วยขวาครับบอลพุ่งดีมากครับขาตายไปเลยครับวัฒนชัยสะทองจันทร์ครับได้แค่ยืนมองครับดูครับกดด้วยขวาและบอลพุ่งดีมากเลยครับนี่ครับ
สามเหลี่ยมครับโอ้โห
ตรงตะข่ายเลยครับยังเป่าปากเลยครับวัฒนชัยสะทองจันทร์
ไม่มีทางทันเลยครับลูกนี้
โอ้โหแรงด้วยครับ4-0ครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหนีพีทีประจวบ FC ไปครับจากเคียวกะนากามูระครับประตู
เนี่ยฤดูกาลนี้มันเคยมีมาแล้วนะครับถ้าจำกันได้ในกรณีของทศพลลาเทศนะครับ
ครับมันรอดนะ
เนี่ยครับหมัดขวาครับ
น่าจะแดงนะครับ
ไม่น่ารอดนะครับอย่างนี้ ไปเลยครับโอ้โห
นี่ครับ แดงโดยตรงนะครับนั้นหน้า ทีมเยือนครับ
อีกลาสเปิดลูกนี้คืนไม่มงเอาได้จริงๆครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับตัวสำรองที่ลงมาครับโรดิโกดิอาสครับมีอะไรให้ชุ่มชื้นหน่อยครับวันนี้ดูครับ
ครับ ดูลูกนี้เปิดมาดีมากนะครับของอิกลาสสันหลวนนะครับแล้วบอล มาเข้าศีรษะนะครับของโดยทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับได้ประตูจากเสยะคุโนริครับนาทีที่ 12 กันตพลคีรีแลงครับนาทีที่ 45+3 นะครับมูเซนเอากัสซานี่นะครับนาที 64 แล้วก็ทางด้านของเกียวกะนากามุระครับนาทีที่ 89 ก่อนที่